ไม่ว่าจะชนะด้วยสกอร์เท่าไหร่ก็ตาม
ครับ
ก็เข้ารอบโดยการเป็นที่2ของกลุ่มทันที
นะเพราะฉะนั้นด้วยประการละทั้งปวงต้องเชียร์ครับ
นะคะ ค่ะ
นะ
เอ็นขาดไหมนี่แหละค่ะยืนปัดเลย โชคดีค่ะที่เอ็นขาดแล้วบังเอิญมาได้เล่นเกมหน้าเน็ตค่ะกุลวุฒิ กลายเป็นเราจะลำบากเอาค่ะ
ถ้าเกิดเขาโทรมาเราไม่รับได้ไหม
ได้ค่ะ missed call
นะ ชมกันต่อครับ เป็น 14-10 แล้วครับ
ยังรับได้ หลอกตัดโอ้ย โทมาจูเนียร์หลงแล้วค่ะถอยหลังไปแล้วแต่มันออก
เอาใจช่วยครับให้ตามให้ทัน เฮ้ย
เหมือนจะออก
นะร้องไปแล้วตี
อุ้ย
ภาพมันหลอกตาเรา
กำกึ่ง ภาพหลอก
ภาพมันหลอกทั้งตาทั้งครูกิจเลย
<laughs>
อุ้ยแค่สวยครับ
แก้ไขแบ็คแฮนด์ดี
วิ่งกลับไปโปปอฟ
โอ้ออกหลัง
โอ้ยออกหลังนะ ลูกนี้น่าจะออกหลังครับ
โอ้โทมาจูเนียร์พยายามกัดฟันฟาดเลยค่ะ อุ้ยวางโด่งโอ้แบ็คแฮนด์ลูกนี้วางโด่งไปนิดนึงค่ะกุลวุฒิ
ซ้ำเอาไว้ก่อนโอ้ย
โอ้ยฟาว ไม้โดนเน็ตค่ะ จะหลอกหยอดก็พลาดเองค่ะน้ำหนักมือ พยายามเน้นเอาลูกลงอะค่ะโทมาจูเนียร์แต่ว่ากุลวุฒิก็รับได้ดีค่ะสุดท้ายแล้วเข้ามางัดออกหลังไป
โอ้โห จะหลบแล้วเล่น trick shot ซะหน่อยลูกนี้ เพราะมันข้ามศีรษะมาครับ
แต่เขาเป็นคนขี้บ่นจริงนะ บ่นทุกอย่างแล้วก็
ผมไม่ได้หมายถึงขี้บ่นนะ ผมหมายถึงว่า เขาค้านเรื่องฮอกอาย
อ๋อ
ผมไม่ได้หมายถึงค่ายขี้บ่น
<chuckles> เห็นบ่นทุกอย่างเลยค่ะ เหมือนเป็นคนเจ้าอารมณ์อ่ะ
<laughs>
คุณอย่าเป็นนะ
ไม่เป็น
<chuckles>
เราดีกันแล้วเมื่อกี้นี้ <chuckles> ท่านผู้ชมเป็นพยานครับว่าเราดีกันแล้ว นี่ลวดลายหน่อยครับลูกนี้สวยครับ
แล้วก็ปิดเกมไปค่ะ กุลวุฒิ 21-12 20-22 แล้วก็ 21-5 แข่ง 3 ครั้งชนะ 2 แพ้ 1 เข้ารอบโดยการเป็นที่ 2 ของกลุ่มค่ะ